ซึ่งกลุ่มคนเสื้อแดงก็ได้เคลื่อนกำลังบางส่วนไปที่หน้ากรมทหารราบที่
ครับ
สิบเอ็ด รักษาพระองค์เพื่อเร่งให้มีการเจรจาระหว่างแกนนำกับนายกรัฐมนตรีตามที่ได้ประกาศไว้แต่นายกรัฐมนตรีกลับชิงประกาศผ่านสถานีโทรทัศน์ก่อนนะคะว่าจะไม่อยู่รอเพื่อเจรจาค่ะเนื่องจากไม่ต้องการให้การเจรจาถูกกดดันจากกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่ด้านหน้าค่ะ
จนถึงวินาทีนี้ ก็ยังไม่ได้มีการล้มเลิกกำหนดการเหล่านี้ และความจริงก่อนหน้านี้ แม้กระทั่งในเหตุระหว่างเหตุการณ์เมื่อวานนี้ก็ยังมีการติดต่อประสานงานกันครับ สิ่งที่ผมได้บอกกล่าวไปก็คือว่า หากจะมีการพูดคุยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการยุบสภานั้น ผมไม่ขัดข้อง แต่ต้องเกิดขึ้นภายใต้บรรยากาศ ที่การเคลื่อนไหวหรือการชุมนุมนั้น ไม่ใช่เป็นลักษณะของการข่มขู่คุกคามกดดัน
ทางคุณสุเทพเทือกสุบรรณเมื่อวานประกาศด้วยนะครับถ้าบุกเข้าไปรับ สิบเอ็ด จะใช้กฎอัยการศึกก็ทำให้กลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนท่าทีนะครับและก็พร้อมตอบรับการเจรจาโดยได้ประกาศผ่านสื่อบนเวทีเหมือนกันว่าพร้อมที่จะเจรจาในทุกสถานที่ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรก็ได้ครับ
นาย Abhisit เวชชาชีวะ คุณกลับไปรับราชการใหม่ได้ ประชา ขอฝากความ ไปยังนาย Abhisit เวชชาชีวะว่า ไม่มีประโยชน์ ที่จะถ่วงเวลา ไม่มีประโยชน์ ที่จะบิดพลิ้วหลบหลีกการเจรจา ก็ในเมื่อ คุณ Abhisit เลือกสถานที่เองได้ เลือกระบบความปลอดภัยเองได้ ตัดสินใจ ที่จะกำหนด จุดการเจรจา เองได้ นาย Abhisit จะหวาดหวั่นอะไร กับชายไทยมือเปล่าสี่คนที่จะไปหาทางออกให้กับประเทศร่วมกันโดยสันติวิธี
ซึ่งก่อนจะถึงกำหนดเวลาเพียงไม่กี่นาทีนะคะแกนนำก็ได้รับการประสานจากนาย
ครับ
Kobsuk สภาวสุเลขาธิการนายกรัฐมนตรีว่านายกรัฐมนตรีพร้อมที่จะเจรจากับทางแกนนำในสถานที่ที่เป็นกลางทำให้แกนนำผู้ชุมนุมยุติการเคลื่อนไหวค่ะพร้อมกับประกาศให้ผู้ชุมนุมนะคะซึ่งชุมนุมอยู่ที่กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์ถอนกลับไปรวมชุมนุมร่วมชุมนุมกันอยู่ที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศเพื่อรอฟังผลเจรจาร่วมกันค่ะ
ก็มีรายงานเข้ามาเหมือนกันนะครับเหตุที่มีการเปิดการเจรจาเข้ามาเนี่ยมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่ากองทัพเป็นคนบีบรัฐบาลให้เจรจาเพราะว่าพักหลังเนี่ยคนเสื้อแดงมีการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของกองทัพพอสมควรนะครับนี่ก็เป็นแหล่งข่าวมีการเปิดเผยออกมา
ค่ะส่วนทางด้านประธานวิปฝ่ายค้านนะคะก็ได้ยื่นหนังสือร้องเรียนเลขาธิการสมัชชาสหภาพรัฐสภารัฐสภานะคะให้กดดันรัฐบาลไทยให้ยุติการก้าวก่ายอำนาจนิติบัญญัติค่ะ
ก็เป็นการใช้อีกหนึ่งเวทีนะครับคุณวิทยาบุรณศิริครับประธานวิปฝ่ายค้านเข้ายื่นหนังสือต่อนายแอนเดรสบีนะครับจอห์นสันเลขาธิการสหภาพรัฐสภาก็แจ้งให้ทราบแล้วครับว่าการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงเป็นไปตามสิทธิของรัฐธรรมนูญและจะไม่ส่งผลกระทบต่อการประชุมสมัชชาสหภาพรัฐสภานะครับ
นอกจากนี้ยังได้ร้องเรียนต่อสมัชชาสหภาพรัฐสภาเพื่อให้มีท่าทีต่อรัฐบาลกรณีนำทหารเข้าไปภายในรัฐสภาซึ่งถือว่าเป็นการก้าวก่ายอำนาจนิติบัญญัติของฝ่ายบริหารค่ะ
เพื่อข้อเรียกร้องของเราก็คือเรื่องการคุกคามของฝ่ายที่ฝ่ายนิติบัญญัติถูกคุกคามโดย ฝ่ายบริหาร โดยเฉพาะคำสั่งที่นายกรัฐมนตรีที่สั่งให้ฝ่ายความมั่นคง นะได้เอาเครื่อง ยุทโธปกรณ์ทางทหารนะครับไปปิดล้อมรัฐสภา
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการยุบสภานะครับไม่ใช่เพียงนปชกับรัฐบาลที่ต้องคุยกันเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
พรรคการเมืองใหม่เมื่อวานก็ไม่เห็นด้วยกับการที่รัฐบาลนั้นประกาศยุบสภานะครับรวมทั้งมีการแสดงความเห็นเหมือนกันบอกว่าอยากให้พรรคสังคมออกมาแสดงความเห็นและก็เคลื่อนไหวนะครับไม่เห็นด้วยกับการทำผิดกฎหมายของการชุมนุมครั้งนี้ครับ
ค่ะซึ่งรายละเอียดในเรื่องนี้นะคะพรรคการเมืองใหม่
ครับ
เพราะสถานการณ์ในกรุงเทพมหานครก็สะดวกเป็นการแก่สถานบ้านเมือง
ก็ได้ออกประกาศฉบับที่ห้าโดยเห็นว่านายกรัฐมนตรีควรเจรจาเพื่อให้นำไปสู่การหาข้อยุติความขัดแย้งโดยไม่ต้อง
เช่นประธานคณะกรรมการบริหารพรรค ก็เลยได้ประชุมกัน
ยอมรับการเจรจาที่
ครับ
เพื่อที่จะได้แสดงความเป็น
มีเบื้องหลังแอบแฝงนะคะพร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลได้ทำหน้าที่อำนวยความสงบสุขและความเชื่อมั่นในการปกป้องคุ้มครองความปกติปกติสุขของประชาชน
เจ้าของบ้านเมืองด้วยเพราะบ้านเมืองก็เป็นของทุกคนนะครับ จะเข้าเรื่องเลย แต่จะพูด ตรงนี้ก็เพื่อมีแนวโน้มที่จะก่อความรุนแรงจนถึง
และการตกลงใดๆจะต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนส่วนใหญ่และสังคมโดยรวมเท่านั้นนะคะซึ่งพรรคการเมืองใหม่ก็ไม่เห็นด้วยหากมีการเจรจา
จนอาจถึงขั้นจลาจล พรรคการเมืองใหม่จึงขอร่วมเป็นองค์กรขับเคลื่อนเพื่อต่อต้านการจลาจลในทุกรูปแบบ
เพื่อเป็นไปด้วย เป็นไปโดยเพื่อที่จะโยนบาปให้กับ
ถึง ประมาณห้า
ครับ
รัฐธรรมนูญนะคะเพื่อสนองผลประโยชน์ของนักการเมืองหรือว่าเพื่อฟอกความผิดให้กับพันตำรวจโท Thaksin ชินวัตรค่ะ
ถ้าผู้ชุมนุมมามากให้เขา ให้ข่าว โอกาสที่คนจะ
ทางพรรคการเมืองใหม่ก็มีการเรียกร้องให้พลังทางสังคมภาคส่วนต่างๆครับได้ร่วมการแสดงออกที่ไม่ยอมให้มีผู้ทำผิดกฎหมายบ้านเมืองแสดงอิทธิพลข่มขู่
บริเวณหน้าพรรค ก็เป็นไปได้ ทางผู้บัญชาทหารพรรคและก็ เจ้าหน้าที่ของพรรคก็มีการหารือร่วมกัน
เอาความสงบสุขของประชาชนเป็นตัวประกันอีกต่อไปและก็ร่วมการระดมความคิดเห็นเพื่อนำพาประเทศออกจากวิกฤตแต่ว่าคนเสื้อแดงแกนนำเมื่อวานมีการพูดเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าทางพรรคการเมืองใหม่โดยเฉพาะพันธมิตรก็มีการเคลื่อนไหวในลักษณะนี้เหมือนกันนะครับ
มีมาตรการที่ เราเตรียมการไว้ ก็คือมีการ กล้องวงจร
ค่ะ
การจะไปกล่าวโจมตีคนเสื้อแดงที่เขายึดแนวทางสันติอหิงสาเนี่ยก็ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นักนะครับ